ความรู้สึกกูมักจะพัง เมื่อกูจริงจังกับใครซักคน
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind.
ศีลข้อสองอะเขาว่าห้ามลักทรัพย์ แล้วศีลข้อไหนครับ ที่เขาห้ามรักคุณ
ฮัลโหลผู้สาว บ่มักผู้บ่าวเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแหน่บ่ หือ แนมแต่คนหล่อหล่อเนาะ แหน่มาทางเพี้ยเดี๋ยวสิหาเงินให้ใช้ดอก หน้าตาบ่ดีดอกหวา แต่ว่าก็บ่ได้เอาหน้าตาหากินเดะล่ะ <laughs> มาเป็นแฟนข้อยได้เด้อ
รับตรงตรงเลยว่าชอบเธอคนนี้
อีกสองเดือน ก็จะปีใหม่แล้วนะ ถ้าเธอไม่รีบไปไหน อยู่เค้าท์ดาวน์กับเราก่อนได้ไหม
กูเพิ่งเลิกกับแฟนมาวะเอาเฮ้ยทำไมวะ ครอบครัวเขากีดกัน แล้วทำไมมึงไม่ลองไปคุยกับครอบครัวเขาล่ะโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ ครอบครัวเขาขู่ว่าจะยิงกูถ้ายังไปอีกอะเฮ้ยใครขู่วะ พ่อหรือแม่ เฮ้ยไม่ใช่ทั้งคู่ เฮ้ยแล้วใครวะ ผัวมันนั่นแหละ
ทำไมวะ ทำไมต้องเป็นเราด้วยอะ ที่ต้องมานั่งเสียใจอยู่ฝ่ายเดียวอะ
ทำไมผู้ชายถึงไม่เคยรู้ว่าเราน้อยใจเรื่องอะไร
แล้วเป็นบ้าอะไรไม่ชอบพูด
I sit by myself, talking to the
ยังภาวนาให้ตัวเธอไปดีๆ ให้มีความสุขแบบที่เธอควรจะมี ฝากดาวบนฟ้าช่วยดูแลเธอให้ทีถึงแม้ตัวจะห่างไกลแต่ว่าใจยังหวังดี บนทางที่เธอยังต้องเดินอย่าได้หลงคำลงใดจากผู้ชายที่เธอเจอ ในทุกๆคืนฉันยังเพ้อยังละเมออยากจะวอนกับพระจันทร์ให้เธอกลับมาลึก